ขยี้อนิเมะขอเสนอฝืนลิขิตฟ้าข้าขอเป็นเซียนตอนที่ สี่ร้อยสามสิบหก สำหรับหนึ่งในเจ็ดเผ่าพันธุ์อันยิ่งใหญ่ของดาราจักรโบราณ เผ่าพันธุ์กืนจันทราถือได้ว่าควบคุมพื้นที่ดวงดาวอันกว้างใหญ่ บรรพชนพวกเขาครั้งหนึ่งได้รับคุณงามความดีอันยิ่งใหญ่มา ดังนั้นเผ่ากลืนจันทราจึงมีสถานะอันสูงส่งมาก ทั้งยังมีสามคนที่เป็นผู้อาวุโสของสมาพันธ์ราชา ซึ่งท้ายพวกเขามีช่วงเวลาอันรุ่งโรจน์มาหลายปี ณ ทางทิศใต้ของเผ่ากลืนจันทราซึ่งเป็นพื้นที่ต้องห้าม ซึ่งไม่อนุญาตให้ใครเข้าไป รอบพื้นที่แห่งนี้มีการป้องกันหนาแน่น มีเพียงไม่กี่คนที่สามารถเข้ามาบ่มเพาะได้ ข้างในพื้นที่ต้องห้ามมีรูปปั้นยักษ์อยู่เก้ารูป ทั้งหมดคือรูปปั้นของเทพโบราณ แต่ละรูปปั้นมีชายชราผู้หนึ่งนั่งอยู่ด้านบน พวกเขาถือผนึกประหลาดและคล้ายจะฝืนดูดซับพลังของเหล่าเทพโบราณจากรูปปั้น ตั้งแต่ยุคโบราณมา หลังจากพวกเขาทรยศหักหลังเหล่าเทพโบราณ เทพจันทรามักจะพยายามหาทางชิงพลังอำนาจของเทพโบราณอยู่ตลอด พวกเขาหวังว่าสักวันจะลบล้างความอัปยศในอดีต และทำให้เทพโบราณเป็นทาสเผ่าพันธุ์กืนจันทรา การบรรลุความสำเร็จนี้ ทั้งเผ่าพันธุ์จะต้องใช้ความพยายามทั้งหมดของตัวเอง ค้นคว้าอยู่นานนับไม่ถ้วน จนในที่สุดก็ค้นพบวิธีหนึ่งในการกลืนกินเทพโบราณ ทว่าวิธีนี้มีข้อผิดพลาดและอันตรายใหญ่หลวงมาก แม้กระทั่งวันนี้ก็ไม่มีใครทำได้สำเร็จ ผู้อาวุโสเก้าคนบนรูปปั้นเทพโบราณเก้าตัว ทั้งหมดล้วนเป็นคนของเผ่ากลืนจันทราที่มีพรสวรรค์มากสุดและมีอำนาจอันน่าตกใจ ซึ่งเป็นเหตุผลเดียวที่พวกเขาสามารถเข้ามาบ่มเพาะที่นี่ได้ ทุกอย่างอยู่ในความสงบ สถานที่แห่งนี้สงบนิ่ง เงียบสงบ คล้ายกับดินแดนแห่งความตาย ทว่าวินาทีที่ผู้เยาว์จากเผ่ากลืนจันทราอัญเชิญร่างเงาเทพโบราณในดินแดนเจ็ดสี วังหลินจึงได้มอบคำสั่งออกมาในฐานะเทพโบราณสายเลือดราชวงศ์เพื่อยกเลิกพันธสัญญาโบราณ เสียงดังกึกก้องโผล่ออกมาจากรูปปั้นเทพโบราณทั้งเก้าและเกิดรอยร้าวปกคลุมไปทั่ว การเปลี่ยนแปลงนั้นทำให้คนทั้งเก้าที่บ่มเพาะอยู่ตื่นจากการฝึกฝน และตกใจหวาดหวั่นเต็มไปด้วยความงง ไม่รู้ว่ากำลังเกิดอะไรขึ้นกันแน่ อย่างไรก็ตามการเปลี่ยนแปลงนี้ยังไม่จบสิ้น วินาทีที่ทั้งเก้าคนเหาะตัวขึ้นไป รูปปั้นเทพโบราณหนึ่งในนั้นก็แตกสลาย พลังเทพโบราณข้างในสูญสลายไป ขณะเดียวกัน รูปปั้นเทพโบราณตนที่สองก็สั่นและเกิดรอยร้าวพริบตาเดียวก็กลายเป็นฝุ่นผงและหายวับภายใต้สายตางุนงงของคนทั้งเก้า พอเห็นว่ารูปปั้นอีกเจ็ดที่กำลังแตกสลายไปด้วย สีหน้าแต่ละคนจึงเปลี่ยนไป จงทำอะไรก็ได้ให้หยุดรูปปั้นทาสพวกนี้จากการล่มสลายซะ น้ำเสียงนั้นกวาดผ่านออกมาชายชราผู้หนึ่งปลดปล่อยกลิ่นอายโบราณสวมชุดคลุมจันทราโผล่ออกมาจากระยะไกล เขาโบกมือทำให้ท้องฟ้าถูกปกคลุมอยู่ในแสงดวงจันทร์เผ่ากลืนจันทราช่างโอหังที่กล้าเรียกเทพโบราณว่าเป็นทาสแม้เราเทพโบราณจะไม่ได้เป็นทาสรับใช้ของพวกเขาจริงแต่เห็นความปรารถนาของเผ่าได้ง่ายดายนัก กลิ่นอายทรงพลังอีกหลายจุดก็โผล่ออกมาเกิดอะไรขึ้นกันแน่เป็นคำที่เกิดขึ้นในใจของสมาชิกเผ่าทุกคน ชายชราผู้สวมชุดคลุมจันทราก็เอ่ยว่าเทพโบราณสายเลือดราชวงศ์ตนหนึ่งได้ยกเลิกพันธสัญญาโบราณ สายตาเขาคือความกลัวและตื่นตระหนก วังหลินไม่รู้ว่าเกิดอะไรขึ้นในดาราจักรโบราณด้านนอกดินแดนปิดผนึก เสียงร้องคำครวญค่อยๆเบาลงจนหายไป ร่างชายหนุ่มของเผ่ากลืนจันทราก็เปลี่ยนกลายเป็นโลหิตหยดลงสู่พื้นตรงโครงกระดูกของจางซิงเย่กระดูกชายหนุ่มแตกสลายไปแล้วและกระจัดกระจายไปทั่วเหลือเศษกระดูกเพียงแค่สองส่วนเท่านั้นซึ่งถูกริมเจ็ดสีตึงเอาไว้วังหลินไม่ได้ให้ความสนใจอีกสายตามองไปบนวิหกเพลิงและสัมผัสถึงเปลวเพลิงที่หนาแน่นยิ่งกว่าเดิมท้ายสุดเจ้าวิหกเพลิงก็ส่งเสียงสะเทือนปัตตภีก่อนพุ่งลงมาในตาซ้ายของวังหลิน วินาทีนี้เองปรากฏทะเลเพลิงขึ้นรอบตัววังหลินเต็มไปด้วยอวกาศ เขาขยับร่างออกไปจากที่นี่หลังจากผ่านรอยแยกอวกาศได้เขาจึงมาถึงยอดภูเขาที่อยู่ใต้เขตอาคมแห่งเวลาและนั่งลง แสงเจ็ดสีตกลงมาจากฟากฟ้ามันเริ่มบิดเบือนไปราวกับถูกเผาไหม้ มันถูกบังคับให้ถอยกลับจากอุณหภูมิของเปลวเพลิงที่อยู่ในตัววังหลิน ดวงตาซ้ายวังหลินก็ปลดปล่อยเปลวเพลิงอันน่าตื่นตะลึงเปลวเพลิงนี้คาแรกเป็นสีแดงแต่ในไม่นานมันก็เปลี่ยนกลายเป็นสีขาวทำให้ดวงตาซ้ายของวังหลินแทบกลายเป็นสีขาวล้วนวิหกเพลิงกำลังได้รับการตื่นขึ้นครั้งที่สามหลังจากการดูดซับขนนกในเพิ่งหลายและกลืนกินจิตวิญญาณวิหกบรรพชนของเผ่าพันธุ์นกกระจอกเพลิงการตื่นครั้งที่สามก็มาถึงจังหวะนี้แสงเจ็ดสีได้ถูกผลักดันกลับไปแผ่กระจายคลื่นความร้อนโดยมีวังหลินเป็นจุดศูนย์กลางเขตอาคมแห่งเวลาได้ฟื้นฟูมาแล้วแต่เนื่องด้วยผนึกมันจึงทำให้อุณหภูมิที่นี่รุนแรงยิ่งขึ้น เพราะสีแดงเข้มรอบตัววังหลินดูดซับคลื่นความร้อนจากร่างกาย เปลวเพลิงมหึมาเต็มไปทั่วรอบด้านเปลวเพลิงเหล่านี้ดูเหมือนกำลังจะแข่งขันกับสวรรค์ วิหกเพลิงเป็นสิ่งมีชีวิตที่ควบคุมเปลวไฟทั้งหมดในโลกไม่มีใครรู้ว่ามันมาจากไหนแต่ตำนานบอกว่าตอนที่สร้างโลกขึ้นมามันมีอยู่ห้าธาตุวิหกเพลิงจุติมาจากธาตุอัคคี วันนี้ไม่ว่าตำนานจะเป็นจริงหรือไม่ก็ไม่สำคัญอีกต่อไป สิ่งสำคัญก็คือเผ่าวิหกเพลิงที่คงอยู่มานับตั้งแต่ยุคโบราณ พวกถือกำเนิดจากเปลวเพลิงและไม่มีวันมอดดับ เผ่าพันธุ์นี้บ่มเพาะพลังของเปลวเพลิงและมีอักขระวิหกเพลิงบนร่างกาย ทุกครั้งที่อักขระตื่นขึ้นหมายถึงการเปลี่ยนแปลงของวิหกเพลิงและเป็นตัวแทนของพลังอำนาจแห่งไฟสั่นสะเทือนสวรรค์ ในยุคโบราณนั้นสายเลือดวิหกเพลิงที่ได้รับการตื่นครั้งแรกไม่ได้หายากนัก แต่เมื่อเวลาผ่านไปเนื่องด้วยสายเลือดที่เจือจางลงยิ่งมีคนได้รับการตื่นน้อยลงไปเรื่อยๆคงไม่ต้องเอ่ยถึงคนที่ได้รับการตื่นครั้งที่สองแม้แต่ในยุคโบราณยังหาได้ยากมาก กระทั่งตอนนี้ถือว่าได้ยากยิ่งใครก็ตามที่ได้รับการตื่นครั้งที่สองถือได้ว่าทำให้สมาชิกเผ่าวิหกเพลิงตื่นตะลึงกันทุกคน แต่เมื่อเทียบกับการตื่นครั้งที่สามมันเหมือนกับเอาหิ่งห้อยมาเทียบกับแสงจันทร์การตื่นครั้งที่สามดูเหมือนจะหายไปจากบันทึก มีเพียงยุคโบราณแรกเริ่มที่ดูเหมือนจะมีเพียงไม่กี่คนที่มีพรสวรรค์อันสูงส่งจนบรรลุขอบเขตนี้ได้ทว่าไม่มีใครรู้ว่ามีจริงหรือไม่คนที่ได้รับการตื่นครั้งที่สามเป็นเสมือนกับจิตวิญญาณแห่งไฟของโลกใบนี้และสามารถควบคุมเปลวเพลิงได้ทั้งหมด นาทีนี้วังหลินกำลังจะผ่านการตื่นครั้งที่สามอุณหภูมิเปลวเพลิงข้างในเขตอาคมยิ่งสูงมากขึ้น อากาศข้างในเริ่มแตกตัวราวกับไม่สามารถทนต้านเปลวเพลิงได้เกาะวิหกเพลิงดูเหมือนจะหลอมละลายเนื่องจากไม่สามารถทนต้านความร้อนจากร่างวังหลินชุดเกาะหลอมกลายเป็นของเหลวแต่ไม่ได้ตกลงไปแต่ถูกร่างวังหลินดูดซับไว้แทน ทะเลเพลิงจากร่างวังหลินเพิ่มพูนขึ้นจนเต็มไปทั่วบริเวณข้างในเขตอาคม ตอนแรกเปลวเพลิงเป็นสีแดงแต่ขณะที่มันเผาไหม้ไปเปลวเพลิงข้างในเขตอาคมได้เปลี่ยนเป็นสีขาวเปลวเพลิงสีขาวบรรจุพลังอำนาจทำลายล้างโลกเอาไว้วินาทีที่ปรากฏขึ้นมามันทำให้ควันสีดำจำนวนมากที่ก่อเกิดจากใต้ภูเขาได้ถูกหล่อหลอมเอาไว้ก่อนที่ควันจะแผ่กระจายออกไปมันสลายไปเนื่องจากเจอกับผลกระทบของเปลวเพลิงเห็นก็เพียงอย่างเดียวตอนนี้คือภูเขาขดลงเริ่มแตกสลายและรอยแตกร้าวก็ปรากฏขึ้นบนประตูหินบนภูเขานั้นหญิงสาวชุดเขียวก็สั่น และถูกเปลี่ยนกลายเป็นควันนางหายไปสิ่งที่ตกตะลึงยิ่งกว่าคือเรื่องที่เกิดขึ้นกับวิญญาณอสูรที่ถูกแสงเจ็ดสีผนึกไว้ แสงบางส่วนแตกสลายวิญญาณอสูรข้างในถูกเผาไหม้จนตายทว่าเจตจำนงแห่งเต๋าของอสูรตัวนั้นไม่ได้หายไป และประสานเข้ากับเปลวไฟ เป็นผลให้เปลวเพลิงดูเหมือนจะแฝงเจตจำนงเอาไว้ ไม่ใช่มีเพียงแค่หนึ่งแต่มีอยู่มากมายนับไม่ถ้วน ทว่าท้ายสุดทั้งหมดก็เป็นสิ่งที่อยู่ใต้การควบคุมของวังหลินในขณะที่ภูเขาพังทลายย่อยยับแม้กระทั่งก้อนหินดินทรายยังถูกเผาไหม้จนไม่เหลืออะไรมีเพียงวิญญาณอสูรระดับสิบสองและสิบสามเท่านั้นที่โชคดีเอาตัวรอดได้เนื่องจากแสงเจ็ดสีรอบตัวจังหวะภูเขาพังทลายอุณหภูมิก็บรรลุถึงจุดสูงสุด ภายใต้ผลกระทบของเปลวเพลิง จุดที่อ่อนแอสุดของเขตอาคมแห่งเวลาซึ่งเป็นรอยร้าวในที่สุดตรงนั้นก็ไม่สามารถทนได้และฉีกขาดออกจากกันเปลวเพลิงดูเหมือนจะหาที่ระบายและพรั่งพรูจากรอยร้าววินาทีนั้นมันก็เริ่มเผาไหม้เขตอาคมไปด้วยเสียงดังสนั่นหวั่นไหวเขตอาคมแห่งเวลา เปลี่ยนกลายเป็น ก้อนเปลวเพลิงและแตกสลายทันทีโลกก็เริ่มสั่นสะเทือนเปลวเพลิงจำนวนมากพรั่งพรูออกมาเริ่มแผ่กระจายไปทั่วดินแดนเจ็ดสี ในภูเขาส่วนลึกของดินแดนชายชราผมขาวก็ลืมตาตื่นและเต็มไปด้วยอาการตกใจ เขารีบลุกขึ้นและมองไปทางที่หวังหลินอยู่ ในดาราจักรโบราณในพระราชวังแห่งหนึ่งที่ลอยอยู่ท่ามกลางดวงดาวไร้ขอบเขตไม่มีแสงส่องสว่างอยู่เลยหินหยกก้อนหนึ่ง ก็เรืองแสงอ่อนๆ จุดขึ้นในอารามอารามแห่งนี้เงียบสงัดจนน่าหวาดกลัวทว่าวินาทีนั้นมีแสงเทียนหนึ่งจุดขึ้นมาเปลวเพลิงสั่นไหวทำให้อารามพลันเปลี่ยนแปลงจากแสงสว่างเริ่มมืดมิดยิ่งทำให้ดูน่ากลัวยิ่งเปลวไฟรุ่งโรจน์มากเท่าไหร่วิญญาณยิ่งอร่อยมากขึ้นเท่านั้น เสียงพึมพำดังพร้อมกับนิ้วมือเหี่ยวย่น เปลวเพลิงชี้เข้าใส่ทำให้เปลวไฟเผาไหม้ส่องสว่างยิ่งกว่าเดิมทว่าตำแหน่งเจ้าของนิ้วอยู่ที่ไหนสักแห่งแม้แต่เทียนก็ไม่อาจส่องถึงเจ้าไม่กลัวว่าเปลวเพลิงรุ่งโรจน์นี้จะเผาไหม้นิ้วเจ้าหรือ น้ำเสียงสองก็ดังขึ้น ก็อาจจะ นิ้วยื่นเข้าไปในเปลวเพลิงยอมให้เทียนเผาไหม้ ขณะเดียวกันส่วนลึกในดินแดนเจ็ดสีชายชรานั้นดูเหมือนจะได้รับคำสั่งมาพุ่งเข้าหาตำแหน่งของวังหลินภูเขาที่วังหลินอยู่ได้หายไปเหลือเพียงก้อนแสงเจ็ดสีล้อมรอบวิญญาณอสูรอยู่เพียงไม่กี่ดวงเปลวเพลิงเผาไหม้อย่างต่อเนื่องทำให้แสงเจ็ดสีกระพริบราวกับสามารถทำลายได้ทุกเวลาเขตอาคมรอบพื้นที่บริเวณแตกกระจายกลายเป็นเศษชิ้นส่วนเผาไหม้นับไม่ถ้วนและถูกผลักออกไป แม้แต่สายหมอกในเทือกเขายังถูกเพลิงฉีกขาดเป็นเสี่ยงๆและหายไปอย่างสิ้นเชิง เป็นครั้งแรกในรอบหลายพันหลายหมื่นปีที่สายหมอกหายไปจากเทือกเขาลูกนี้เหล่าผู้รู้แจ้งข้างในสายหมอกลอยขึ้นอยู่ในอากาศกำลังต่อต้านเปลวเพลิง หุบเขาด้านนอกเทือกเขาถูกปกคลุมอยู่ในเปลวเพลิงกลายเป็นนรกอันเลวร้าย คลื่นเผาไหม้และเสียงปะทุสั่นสะเทือนพื้นปฐพี ภูเขารอบๆหุบเขาแตกสลายทีละแห่งกลายเป็นเถ้าถ่านเผาไหม้ณตอนนี้ในหุบเขาแห่งหนึ่งหญิงชราชุดเขียวหน้าซีดและหวาดกลัวฝ่ามือได้สร้างผนึกไปเรื่อยๆระหว่างเขตอาคมเพื่อต่อต้านเปลวเพลิงด้านนอกหุบเขาก็คือเขตชั้นนอกของดินแดนเจ็ดสีซึ่งเป็นถิ่นที่อยู่ของเราอสูรร้าย ขณะนี้เฉินเทียนจุนกำลังกระโจนจากอสูรตัวหนึ่งไปอีกตัวหนึ่งเพื่อเสี่ยงค้นหาผลึกดั้งเดิมอย่างระมัดระวัง แม้เขาจะเรียนวิชาของสำนักอสูรลบก็ตามแต่การเอาผลึกดั้งเดิมจากอสูรระดับสิบสองพวกนี้ไม่ต่างอะไรกับการถอนฟันจากปากเสือ มันอันตรายและแทบตายได้หลายครั้ง ตอนนี้เขากำลังเหาะเหินอยู่ห่างจากอสูรหมอกตัวหนึ่ง จิตใจก็เต้นเร็วและเหาะออกไปไกลเสียงคำรามก็ดังขึ้นมาจนเกิดเป็นสายลมกรรโชก วินาทีนี้เองเส้นขอบฟ้าก็เปลี่ยนเป็นสีขาวแสงเจ็ดสีมารายหายไปจากนั้นคลื่นความร้อนเหนือจินตนาการก็พุ่งพรวดออกมาจากเส้นขอบฟ้า มองไกลๆราวกับฉากเหตุการณ์สั่นสะเทือนสวงสวรรค์ชั้นฟ้าอสูรหมอกที่กำลังไล่ล่าเฉินเทียนจุนถึงกับตกตะลึงจากนั้นก็ล้มเลิกการไล่ล่าทันทีและกลับเข้าไปในหมอกตอนนี้ทะเลเพลิงสีขาวได้ล้อมรอบพื้นที่ทั่วทั้งดินแดนชั้นนอกถูกเปลวเพลิงสีขาวกลืนกิน ทะเลเพลิงหลีกเลี่ยงเพียงแค่เฉินเทียนจุนเขาจึงไม่ได้รับผลกระทบจากความร้อนนั้นเขายืนอยู่อย่างตกตะลึงและเหงื่อไหลตัวสั่นเนื่องจากสัมผัสได้ชัดเจนว่าตนเองไม่สามารถทนอยู่ในความร้อนได้นานนัก เขายังสัมผัสถึงกลิ่นอายของวังหลินอยู่ในทะเลเพลิงนี้ด้วย เปลวเพลิงแผ่กระจายอย่างต่อเนื่องจนกระทั่งล้อมรอบพื้นที่ชั้นนอกของดินแดนเจ็ดสีเอาไว้ อสูรบางส่วนก็พุ่งออกมาและร้องคำราม พวกมันดูเหมือนไม่หวาดกลัวเปลวเพลิงมีอสูรคล้ายกับอสรพิษตัวหนึ่งเคลื่อนไหวอยู่ในเปลวเพลิงด้วยโดยไม่มีผลกระทบอะไรเหมือนกำลังดูถูกเปลวเพลิงนี้ด้วยยามที่เปลวเพลิงแผ่กระจายไปทั่วดินแดนเจ็ดสีการตื่นขึ้นครั้งที่สามของวิหกเพลิงก็ได้เริ่มขึ้น ขณะวังหลินนั่งอยู่ ร่างเนื้อเทพโบราณก็แห้งเหี่ยวราวกับน้ำทั้งหมดในร่างระเหยออกไป ผิวหนังแห้งดูคล้ายกับชายสูงอายุช่างเป็นฉากที่น่าตื่นตะลึงเปลวเพลิงรอบร่างเขานั้นแข็งแกร่งที่สุดคลื่นความร้อนมากมายโผล่ออกมาจากร่างก่อตัวเป็นวังวนค่อยๆหมุนอยู่เหนือเขาอย่างช้าๆเสียงร้องเจ็บปวดดังออกมาจากร่างกาย วิหกเพลิงสีขาวดิ้นรนและบินขึ้นไป ดูเหมือนการตื่นครั้งที่สามจะเป็นบททดสอบและเป็นวิกฤตสำหรับมันด้วยความคิดวังหลินขาวโพลนคล้ายตัวเองจะกลายเป็นวิหกเพลิงตัวหนึ่ง เมล็ดพันธุ์อัคคีในร่างกายปลดปล่อยคลื่นความร้อนออกมาอย่างต่อเนื่อง แต่ยิ่งปลดปล่อยมากเท่าไหร่ยิ่งมีความร้อนสูงขึ้นมากเท่านั้น ท้ายที่สุดดูเหมือนมันกำลังจะเผาไหม้ตัวเองเขาเกิดความรู้สึกว่าคงจะกลายเป็นเถ้าถ่านถ้าหากปลดปล่อยคลื่นความร้อนออกไป ช้านิดหนึ่ง นี่ก็คือวัฏจักรอันไร้ขอบเขต ยิ่งปลดปล่อยความร้อนออกไปมาก ก็ยิ่งมีความร้อนเพิ่มพูนขึ้น วงโคจรนี้ดำเนินต่อไป วิหกเพลิงก็ส่งเสียงสะเทือนปัตตภีราวกับเพียงเสียงคำรามอันดุร้ายก่อนตาย ก่อนหน้านี้วังหลินไม่พบความรู้สึกแบบนี้ในช่วงการตื่นขึ้นทั้งสองครั้ง ครั้งที่สามถือว่ายากยิ่งสุด เขารู้สึกเหมือนความร้อนจากร่างกายกำลังเผาไหม้วิญญาณดั้งเดิม ซึ่งทำให้วังหลินประหลาดใจ ไม่คิดว่าการตื่นครั้งที่สามจะแตกต่างกันเพียงนี้ ความร้อนเพิ่มพูนขึ้นจนถึงจุดที่ร่างกายเขาไม่สามารถปลดปล่อยมันได้เร็วพอ ความรู้สึกเผาไหม้ยิ่งชัดเจนขึ้น ผิวหนังบนร่างกายแตกสลาย รอยร้าวเชื่อมต่อกันดูเหมือนผิวหนังเขากำลังพังทลาย วังหลินก็ลืมตาตื่น ส่งเสียงร้องราวกับต้องการปลดปล่อยความร้อนทั้งหมดในร่างกาย คลื่นความร้อนรุนแรงโผล่ออกมาจากปาก พร้อมเสียงคำรามเจ็บปวด คลื่นความร้อนนั้นเริ่มหมุนรอบๆตัว เส้นผมทุกเส้นก็ดิ้นรนต่อสู้กับความร้อนนั้น วิหกเพลิง การตื่น วิหกเพลิง สติวังหลินเริ่มพร่ามัว ตอนนี้เขากำลังปลดปล่อยความร้อนด้วยสัญชาตญาณ ทว่าวินาทีนี้ทนได้เพียงชั่วครู่ ไม่สามารถจัดการกับต้นตอปัญหาได้ หากเป็นแบบนี้ตัวเขาคงตาย แต่ดวงตาหวังหลินแดงฉานและดูบ้าคลั่ง ข้าจะถูกเผาไหม้จนตายหรือจุติในเปลวเพลิง ตัวเขาเชื่อมั่นในความบากบั่นและมุมานะด้วยเจตนาการฝืนลิขิตอันทรงพลัง ยิ่งมีเปลวเพลิงเข้มข้นรุนแรงมากเท่าไหร่ การต่อต้านของเขายิ่งทรงพลังมากเท่านั้น เมื่อข้าไม่สามารถระบายออกไปได้ เช่นนั้นข้าก็จะไม่ระบาย ให้มันอยู่ในร่างข้า ข้าอยากจะรู้นักว่าเพลิงนี้จะทำอะไรข้า ตัวเขาหัวเราะด้วยความเจ็บปวด สีหน้าท่าทียิ่งบ้าคลั่ง เขาปิดทุกรูขุมขนในร่างกาย ให้ความร้อนในร่างเพิ่มขึ้น และไม่ปล่อยมันออกไป ความกล้าบ้าบิ่นแบบนี้ดูเหมือนเรียบง่าย แต่จะมีสักกี่คนในโลก กล้าทำแบบนี้จริงๆ ยามที่หวังหลินผนึกตัวเอง เปลวเพลิงในร่างก็เพิ่มระดับอย่างน่ากลัว อุณหภูมิก็พุ่งสูงขึ้น หลังจากผนึกในร่างกายกำลังแตกสลาย แต่เขาก็อดทนมันทั้งหมด เวลาค่อยๆผ่านไป ความร้อนในร่างหนาแน่นขึ้น ร่างกายเปลี่ยนเป็นสีแดง และขาวทำให้พื้นที่รอบตัวถึงกับพังทลาย วินาทีนี้เปลวเพลิงในร่างหวังหลินได้เพิ่มระดับถึงขีดสุด และระเบิดอยู่ในร่างกายเขา ความร้อนที่มิอาจอธิบายได้พรั่งพรูออกมาเผาไหม้ร่างกาย เขาตกอยู่ในเปลวเพลิงจนมองไม่เห็นร่างกาย เปลวเพลิงนี้เริ่มแรกเป็นสีขาวและค่อยๆเปลี่ยนกลายเป็นสีฟ้า เปลวเพลิงสีฟ้าเริ่มกระจายออกมา มันร้อนแรงยิ่งกว่าเพลิงสีขาวและแทนที่ทุกอย่างในโลก มันแผ่กระจายออกไปทุกทิศทาง ทำให้โลกทั้งใบเปลี่ยนกลายเป็นสีฟ้าแผ่กระจายไปทั่วดินแดน ทำให้ทั้งดินแดนเจ็ดสีเปลี่ยนกลายเป็นเปลวเพลิงนรกสีฟ้าในพริบตา สถานที่เดิมทีมีอสูรร้ายเต็มไปด้วยเปลวเพลิงสีขาว แต่วินาทีนี้เปลวเพลิงสีขาวหายไป ถูกแทนที่ด้วยแสงสีฟ้าอันชั่วร้าย เพียงแค่แสงสีฟ้ากระพริบเปลวเพลิงสีขาวทั้งหมดก็เปลี่ยนกลายเป็นสีฟ้า อสูรร้ายพวกนั้นจากเดิมไม่ได้สนใจเปลวเพลิงมากนักแต่กลับแสดงท่าทีว่าหวาดหวั่นพวกมันเปลี่ยนกลายเป็นสายหมอกเพื่อต่อต้านคล้ายกับหวาดกลัวเปลวเพลิงสีฟ้าเป็นอย่างยิ่ง อสรพิษเปลวเพลิงที่เคยดูถูกมันเริ่มร้องคำรามเปลี่ยนกลายเป็นสายหมอกเพื่อต่อต้านมีตัวหนึ่งช้าไปนิดเดียวและถูกแสงสีฟ้าสาดส่อง เจ้าอสรพิษร้องอย่างเจ็บปวดราวกับถูกเผาไหม้จนตายวิญญาณมันถูกเปลวเพลิงดูดซับและกลายเป็นส่วนหนึ่งของมันมีเปลวเพลิงอยู่ไม่กี่จุดที่สามารถเผาอสูรเพลิงซึ่งเทียบเท่ากับเซียนขั้นทลายสวรรค์ระดับสูงสุดได้ยิ่งเปลวเพลิงสีฟ้าแผ่กระจายออกไปมากขึ้นถ้ำในหุบเขาก็พังทลายเขตอาคมถึงกับแตกหักต่อหน้าเปลวเพลิงนาทีนี้ทั้งดินแดนเจ็ดสีกำลังถูกเผาไหม้เปลวเพลิงฟ้าคล้ายกำลังร้องคำรามกู่ร้องโลกณส่วนลึกของดินแดนเจ็ดสีชายชราผมขาวพุ่งเข้าหาหวังหลินอย่างตกตะลึง แต่เมื่อเขาเข้าใกล้หวังหลินสีหน้าท่าทางก็เปลี่ยนไปมหาศาลเขาเห็นแสงสีฟ้าสั่นสะเทือนสวรรค์ต่อหน้าต่อตาพร้อมกับเปลวเพลิงสีฟ้าพุ่งเข้าหาราวกับคลื่นอันโกรธกริ้วชายชราสีหน้าก็ซีดจากนั้นฝ่ามือรีบสร้างผนึกนำสมบัติวิเศษออกมาด้วยการลงมือเช่นนี้เขาจึงโชคดีพอเจ้าชีวิตรอดจากเปลวเพลิงสีฟ้ามาได้ ทว่าเหงื่อเต็มหน้าผากแววตาตกตะลึงแสดงให้เห็นว่าน่าหวาดกลัวแค่ไหนนี่นี่มันเพลิงอะไรกันเขาพบเจอหลายอย่างในระหว่างที่ใช้ชีวิตเป็นเซียน แต่เขาไม่เคยเห็นเปลวเพลิงสีฟ้าเปลวเพลิงนี้สามารถเผาทำลายร่างของเซียนขั้นทลายสวรรค์และเผาไหม้วิญญาณดั้งเดิมได้ซึ่งทำให้เขาตกตะลึงมาก ตรงต้นตอของเปลวเพลิงสีฟ้าซึ่งเป็นตำแหน่งที่วังหลินกำลังนั่งอยู่ มีแสงสีฟ้าสั่นสะเทือนสวรรค์จนไม่อาจเห็นแสงสีอื่นปรากฏได้ภายในเปลวเพลิงอันงดงามมิอาจอธิบายได้มีเพียงเสียงร้องของวิหกเพลิงดังอยู่ วินาทีที่เสียงร้องดังวิหกเพลิงสีฟ้าก็ปรากฏในเปลวเพลิง ราวกับว่าได้รับการจุติเปลวเพลิงสีฟ้าทั้งหมดในดินแดนเจ็ดสีก็พลันบ้าคลั่งและวุ่นวาย ด้านใต้วิหกเพลิงสีฟ้ามีร่างผอมบางก้าวเดินออกมาการตื่นครั้งที่สามของวิหกเพลิงราวกับเป็นการกำเนิดใหม่ในเปลวเพลิงณขณะที่ห่างออกไปไกลจากทะเลเมคาในพื้นที่ต้องห้ามของพันธมิตรเซียนซึ่งเป็นที่ตั้งของสำนักจตุศักดิ์สิทธิ์สมาชิกสำนักวิหกเพลิงทั้งหมดต่างรู้สึกถึงเปลวเพลิงเผาไหม้ในร่างตัวเองอย่างบ้าคลั่ง เป็นครั้งแรกที่พวกเขาสูญเสียการควบคุมเปลวเพลิงมันพุ่งออกจากร่างกายและล้อมรอบเอาไว้โอเคเจอกันหน้าคลิปหน้าบ๊ายบายไปแล้วเด้อ